สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาอธิบายการทำเว็บแอปนะครับ เพื่อบันทึกข้อมูลลง Google Sheet นะครับทีละขั้นตอนให้เข้าใจนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ประยุกต์ใช้งาน หรือว่าไปต่อยอดงานของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะทำข้อมูลตัวอย่างไว้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น Google Sheet นะครับ ซึ่งจะมีคอลัมน์นะครับประทับเวลานะครับ คอลัมน์ชื่อนะครับ สกุล เพศวันเกิด อีเมล แล้วก็เบอร์โทรนะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปทำเว็บแอปนะครับ โดยการสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ ไปที่ Google Drive ครับ จากนั้นไปที่ใหม่ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมครับ แล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดสคริปต์ของ Google App ขึ้นมานะครับ ให้ตั้งชื่อโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ โครงการไม่มีชื่อนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโครงการขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ บันทึก ข้อมูลครับ ลงชีต จากนั้นนะครับกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราสร้างนะครับสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะทำการเรียนรู้นะครับในการสร้างเว็บแอปนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันนี้นะครับมันจะต้องเป็นฟังก์ชัน do get นะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนแล้วก็ Copy มาวางเลยนะครับ โดยผมจะแชร์ลิงก์นี้ใต้คลิปสอนให้นะครับ เป็นโค้ดที่ฝากไว้บน GitHub ให้เรียบร้อยนะครับ อันแรกเลยก็คือ Code.gs นะครับ ให้ท่าน Copy นะครับส่วนนี้มาเลยนะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นมาที่สคริปต์แล้วก็ลบออกให้หมดนะครับ Ctrl V นะครับ ฟังก์ชัน doGet นี้นะครับ จะไปเปิดไฟล์ชื่อว่า index นะครับ ตอนนี้เรามี doGet เรียบร้อย แต่เรายังไม่มี index นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ทำการ copy นะครับชื่อ index ตรงนี้ Ctrl C นะครับ จากนั้นมาสร้างไฟล์ index ขึ้นมากดบวกครับ แล้วก็เลือกเป็น html นะครับ แล้วก็วางชื่อลงไปตรงนี้นะครับ index นะครับตัวเล็กหมดตามนี้เลยนะครับให้เหมือนกัน กดปุ่ม enter ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กลับมาที่นะครับโค้ดนะครับที่แชร์ให้นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ index.html นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลมันเยอะก็อาจจะใช้วิธีการกดปุ่มรอตรงนี้นะครับของ index นะครับ แล้วก็ Ctrl A Ctrl C เลยนะครับ จากนั้นนะครับ กลับมาที่สคริปต์นะครับ index ตัวนี้ให้ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้ว Ctrl V นะครับโค้ดที่แชร์ให้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่มบันทึก พอบันทึกเสร็จนะครับให้เราสร้างครับเป็นเว็บแอปขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่เมนูการทำให้ใช้งานได้ครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกประเภทเป็นเว็บแอปครับ คลิก แล้วก็ฉันเท่านั้นตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับคำอธิบายใหม่ครับพิมพ์คำว่าเวอร์ชัน1หรือ V1 ลงไป จากนั้นมาคลิกปุ่มการทำให้ใช้งานได้ครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เพื่อให้นะครับ อาจจะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะรันเป็นเว็บแอปขึ้นมาครับ เรียบร้อยตอนนี้ยังไม่มีการเชื่อมต่อกับ Google Sheet ก็เลยยังไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับแต่เราจะได้ลิงก์เว็บแอปมาเรียบร้อยนะครับกดปุ่มเสร็จสิ้นครับ จากนั้นให้ทำการทดสอบเว็บแอปของเราขึ้นมานะครับไปที่การทำให้ใช้งานได้ มาที่เมนูการนำการทดสอบไปใช้งานครับลิงก์นี้จะเป็นลิงก์สำหรับเราทดสอบครับแต่ไม่ใช่ลิงก์ที่นำไปใช้งานนะครับ คลิกไปที่ลิงก์สำหรับการทดสอบครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้งานขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ชื่อสกุลเพศวันเกิดอีเมลเบอร์โทรนะครับกดปุ่มบันทึกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีคำสั่งนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้ทีละขั้นตอนนะครับว่าหลังจากที่นะครับเรามี HTML ครับเรามี Code.gs เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะแสดงผลเป็นเว็บแอปแบบนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มนะครับ เรียนรู้นะครับในเรื่องของการ บันทึกข้อมูลนะครับจากฟอร์มลง Google Sheet ทำอย่างไรนะครับ ก็กลับมาที่สคริปต์ของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นให้มาเปิดสคริปต์นะครับที่แชร์ไว้ให้กด back ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างสุดก่อนนะครับ ผมจะใช้คำว่า JavaScript ไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับจะระบุส่วนไว้ว่านะครับโค้ดตรงนี้นะครับให้เอาไปไว้ที่ไฟล์ code.gs นะครับก็ copy ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ นี้นะครับ Ctrl C ครับ เสร็จแล้วกลับมาที่สคริปต์นะครับแล้วก็มาเปิด code.gs แล้วก็นะครับนำโค้ดมาวางตรงนี้ครับฟังก์ชัน process form from object ครับ ซึ่ง JavaScript ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้จะทำหน้าที่รับค่ามาจาก index นะครับมาจากฟอร์มนี้ index แล้วก็จะบันทึกค่าลงไปใน Google Sheet ครับโดยใช้คำสั่ง append row นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรานะครับ copy ฟังก์ชันนะครับมาไว้ใน code.gs เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ครับโค้ดที่แชร์ให้นะครับ เลื่อนลงมาในส่วนของ JavaScript นะครับผมจะเขียนคำว่า index ครับก็ให้ copy คำว่า script ตรงนี้ครับ มาจนถึง slash script ตรงนี้นะครับ Ctrl C ครับ พอ Copy เสร็จครับในการวาง JavaScript นะครับของ Index นะครับให้เราคลิกมาที่หน้า Index นะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก่อนครับ ก่อนที่นะครับจะเป็น slash body นะครับให้วางโค้ดตรงนี้นะครับก่อน slash body ครับ แล้วก็ Ctrl V โค้ดลงไป จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ ซึ่งนะครับตัว JavaScript ตัวนี้จะทำงานนะครับในการบันทึกค่าจากฟอร์มครับลงไปใน Google Sheet ครับเพราะฉะนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่ Code.gs อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาบรรทัดที่ 8 นะครับ มาระบุชีตนะครับที่เราจะบันทึกลงไป ครับ ให้เปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับ ใครที่ไม่ได้สร้างนะครับแบบนี้ก็สร้างขึ้นมาแบบนี้ไว้รอนะครับ จากนั้นมาด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ Copy ID ของ Google Sheet ครับ คลิกขวาคัดลอกครับ เมื่อได้ ID ของ Google Sheet เสร็จแล้วครับ ให้กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ แล้วก็ลบนะครับ 3x นี้ออกไป แบบนี้นะครับ จากนั้น Ctrl V ลงไปครับ กดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบครับในการ บันทึกข้อมูลจาก Google Form ครับว่ามันจะลงไปที่นะครับไม่ใช่ Google Form โทษทีนะครับ จากเว็บแอปของเรานะครับ มันจะลงไปที่ชีตหรือเปล่าครับ แต่เนื่องจากว่าสคริปต์ของเรานี้นะครับ มันมีการเชื่อมต่อระหว่างสคริปต์นะครับกับ Google Sheet นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการ รันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมาลองเรียกใช้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มันเกิดการตรวจสอบสิทธิ์ครับ พอคลิกที่เรียกใช้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ให้คลิกที่ตรวจสอบสิทธิ์ครับ จากนั้นไปเลือกบัญชีอีเมลของเราครับ เสร็จแล้วไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่บันทึกข้อมูลลงชีตไม่ปลอดภัย กดปุ่มอนุญาตครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เมื่อมันขึ้นดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ถือว่าตอนนี้นะครับตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อย พร้อมที่จะทดสอบการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับมาที่หน้าทดสอบครับ แล้วก็กด refresh อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นนะครับลองกรอกข้อมูลลงไปนะครับ เช่นนะครับสมชาย เรียนดีครับ เป็นเพศชายนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับสมมติว่าเกิดวันนี้แหละนะครับ อีเมลครับสมชายอีเมลอะไรครับก็ เมลตัวอย่างลงไปก่อนนะครับ เบอร์โทรอะไรครับก็ลองใส่เข้าไปครับ จากนั้นลองกดปุ่มบันทึกดูครับ พอบันทึกเสร็จจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลนั้นนะครับจะถูก reset นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปเช็คข้อมูลใน Google Sheet ครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะถูกบันทึกลงมาใน Google Sheet เรียบร้อยนะครับ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของเบอร์โทรนะครับ ตอนที่เรากรอกข้อมูลลงมาเราจะมีเลขศูนย์ด้วยครับแต่เมื่อข้อมูลลงมาที่ Google Sheet เลขศูนย์มันจะหายไปนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ เราก็กลับมาที่สคริปต์ครับคำสั่งที่บันทึกข้อมูลลงนะครับ ในส่วนของเบอร์โทรก็คือบรรทัดที่ 17 ครับ form object phone นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหน้า form object นะครับ แล้วพิมพ์เครื่องหมาย double quote ครับลงไปตามด้วย single quote นะครับ แล้วก็ double quote ครอบ จากนั้นกดปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ แปลว่านะครับในตอนที่บันทึกข้อมูลลงชีตนะครับ ให้ตัว object ตัวนี้นะครับ มันเป็น string นะครับ ถ้าเราใส่ตัว single quote ตรงนี้ลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะใส่เลขศูนย์ลงไปเบอร์โทรให้เราหรือเปล่าครับ กดปุ่ม refresh ครับ เมื่อ refresh เสร็จครับ ผมจะครับทดสอบข้อมูลเดิมก็แล้วกันนะครับ สมชายครับ เพศชายครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรทีนี้มีศูนย์นะครับ00นะครับ กดปุ่มบันทึกครับ ข้อมูลก็ถูกรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ มาเช็คที่ Google Sheet เห็นไหมครับ เบอร์โทรก็จะมีเลขศูนย์นำหน้าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ ถูกต้องหมดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ในส่วนของสคริปต์นะครับมันทำงานยังไงนะครับ เรามาดูที่หน้า Index นะครับ เมื่อมีการกดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับคำสั่งที่ครับสั่งให้บันทึกก็คือ Google นะครับบรรทัดที่ 72ครับ .script.run ครับไปรันอะไรก็คือมารันฟังก์ชันที่ชื่อว่า process form form object ครับซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือ process form form object นะครับมารันฟังก์ชันในฝั่ง do get นะครับแทนที่เราจะมากดปุ่มเรียกใช้นะครับ เราก็ทำให้ JavaScript เนี่ยสั่งรันฟังก์ชันนี้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำเสร็จแบบนี้นะครับ สังเกตว่านะครับฟอร์มของเราไม่สวยงามเลยนะครับ ชิดซ้ายแล้วก็ตัวอักษรธรรมดาครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งฟอร์มของเรานะครับ ให้ดูดีสวยงามทำอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้กลับมาที่ครับโค้ดที่แชร์ให้นะครับ แล้วมาตรงนะครับคำว่า option ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะแบ่งส่วนต่างๆนะครับ เพื่ออธิบายครับการตกแต่งนะครับในส่วนของฟอร์มนะครับ หรือว่าการทำงานให้ฟอร์มมีความสวยงามนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในส่วนของฟอนต์นะครับในส่วนของฟอนต์นะครับ เราอยากเปลี่ยนฟอนต์เป็น Google Font เราจะทำยังไงนะครับ ให้ฟอนต์มันสวยงามนะครับ ผมก็นะครับทำในส่วนของ Google Font ไว้ให้นะครับ ท่านก็ทำแบบนี้ครับ Copy ตั้งแต่คำว่า link นะครับ ตรงนี้นะครับมาเรื่อยๆ มาจนถึง style slash style ตรงนี้ครับ คลิกขวา Copy ครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่สคริปต์นะครับ และการวางไปวางที่ไหนนะครับ จะต้องมาวางที่ไฟล์ index นะครับ แล้วก็นะครับฟอนต์เนี่ยจะต้องมาวางไว้ในส่วนของ head แล้วก็ slash head ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้ครับ กดปุ่ม enter ลงไปครับ แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จครับ เราลองมา refresh นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟอนต์ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับมีคำสั่งอะไรอีกบ้างนะครับที่นะครับแนะนำให้นะครับ เช่นนะครับ row center นะครับทำยังไงจะให้นะครับฟอร์มของเรามันชิดซ้ายมาอยู่กึ่งกลางนะครับ วิธีการครับก็มา Copy คำสั่งบรรทัดนี้ครับ เป็นการเรียนรู้ไปทีละส่วนครับ Ctrl C ครับ จากนั้นนะครับมาที่สคริปต์ครับกลับมาที่สคริปต์แล้วก็มาดูบรรทัด row นะครับก็คือบรรทัดที่ 20 ตรงนี้เห็นไหมครับ div class เท่ากับ row นะครับเป็น div class เท่ากับ row เฉยๆครับต่อจาก class เท่ากับ container ครับเราก็ครับวางทับบรรทัดนี้หรือลบบรรทัดนี้แล้วก็ Ctrl V ครับ row justify center ครับ md center ครับกดปุ่มบันทึกครับ จากนั้นนะครับลองกด refresh ดูครับเนี่ยฟอร์มของเราก็จะมาอยู่กึ่งกลางเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการให้หัวฟอร์มของเรานะครับสวยๆนะครับ เราก็จะมาเพิ่มคำสั่งนะครับ มาที่สคริปต์ที่แชร์ให้นะครับ แล้วก็มาตรงนะครับคำว่า bootstrap card นะครับ ให้ทำการคัดลอกนะครับ ตั้งแต่ div class card ตรงนี้ครับ มาจนถึง card body ตรงนี้นะครับ แต่ตัว slash div ตรงนี้ยังไม่ต้อง copy นะครับในครั้งแรกนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับแค่นี้ก่อน กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ มาตรงบรรทัด 23 นะครับ ต่อจาก br นะครับ ก่อน form id my form ตรงนี้นะครับ เราก็วางเคอร์เซอร์ลงไปตรงนี้ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็มา copy slash div นะครับ นี่นะครับ slash div Ctrl C ครับ กลับมาที่ index ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ มาตรงนะครับบรรทัดสุดท้ายก่อนครับก่อนที่จะขึ้นสคริปต์ครับมันจะเป็น slash div slash div ตรงนี้นะครับเราก็ Ctrl V นะครับ slash div ตรงนี้ลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จครับเรามาลอง refresh หน้านี้ดูครับ กดปุ่ม refresh ครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้นะครับฟอร์มขึ้นมาครับ ทีนี้นะครับถ้าต้องการให้มีไอคอนสวยๆอยู่ข้างหน้าฟอร์มบันทึกข้อมูลครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะไปใช้นะครับ Font Awesome นะครับ วิธีการทำอย่างไร Font Awesome นะครับ กลับมาที่สคริปต์ของเราครับ มาตรงบรรทัด Font Awesome ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ Copy ครับสคริปต์ตรงนี้นะครับ slash script ก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นเอาสคริปต์นะครับ ไปวางในส่วนของ head ครับเลื่อนมาบนสุดครับ ตรง head ครับ slash head นะเอาเคอร์เซอร์มาวางไว้แถวนี้ก็ได้ครับบรรทัดที่7ครับ Ctrl V ลงไปครับ อันนี้จะเป็นลิงก์ของ Font Awesome ครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่นะครับโค้ดนะครับ ให้ copy i นะครับ class fast far นะครับตรงนี้นะครับ Ctrl C ครับ Ctrl C จากนั้นเอาคำสั่งนี้ครับ เอาไปไว้นะครับ เราต้องการให้มีไอคอนอยู่ข้างหน้าฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็ต้องเอาไปไว้ข้างหน้าคำว่าฟอร์มบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับ เนี่ย เอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงฟอร์มบันทึกข้อมูล แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เนื่องจากว่าไอคอนตัวนี้เท่ากับตัวหนังสือ 1 ตัวนะครับ ให้เราเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ จากตรงนี้นะครับเคาะวรรคหนึ่งครั้งครับ มันจะได้ไม่ติดกันมากเกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเปลี่ยนรูปนะครับ เราก็จะต้องไปหารูปจาก Font Awesome นะครับมาเปลี่ยนรูปนี้ครับ ตรงนี้เป็นรูปที่ชื่อว่า Address Card นะครับ กดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึก แล้วมาลอง refresh ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ Font Awesome ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นถ้ามีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราจะแจ้งเตือนด้วย Sweet Alert ด้วยทำอย่างไรนะครับ กลับมาที่โค้ดที่แชร์ให้ครับ แล้วมาตรงนะครับ Sweet Alert ตรงนี้นะครับ ก็ Copy ครับ script นะฮะ Ctrl C ครับ เมื่อ Copy script เสร็จครับ เอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ เราก็จะต้องเอาไปวางไว้ในส่วนของ JavaScript ครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก่อนครับ และเราจะเห็นคำว่านะครับ script slash script ตรงนี้นะครับ ให้นะครับ เอามาวางก่อน slash body ครับ ก็กด enter ลงมานะครับ Ctrl V ลงไปตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับมา Copy คำสั่งครับ ตั้งแต่ swal file นะครับ dot file ตรงนี้นะครับ copy Ctrl C มาเลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่สคริปต์ครับ เราจะให้มันแสดงนะครับว่าบันทึกเรียบร้อยตอนไหนครับ ตรงฟังก์ชันนะครับ handle นะครับ form submit นะครับ เมื่อ Google Script run นะครับ Code.gs ให้ไปรันบันทึกชีตนะครับ บันทึกเสร็จนะครับคำสั่งนี้นะครับ document.getElementById myform.reset นะครับ หมายความว่าให้มันเคลียร์ช่องว่างนะครับ ที่มีข้อมูลทุกช่องให้เป็นค่าว่างหมดเลยนะครับ พอมันเป็นค่าว่างเสร็จเราก็ให้แสดง Sweet Alert ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้หลังบรรทัดกด Enter ลงมาแล้วก็ Ctrl V ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการใส่ Sweet Alert ลงไปตรงนี้ครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จครับ เราจะมาทดสอบฟอร์มของเรากด refresh อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นลองกรอกข้อมูลครับสมมติว่าเป็นผู้หญิงบ้าง สมหญิงคนสวยนะครับ เป็นเพศหญิงนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ วันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ อีเมลสมหญิงครับ สมมุติลงไป เบอร์โทรสมหญิงใส่ข้อมูลสมมุติลงไป จากนั้นกดปุ่มบันทึกก็จะมี Sweet Alert ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หายไปครับ ส่วนฟอร์มก็โดนรีเซ็ตเรียบร้อยเคลียร์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงมาครับในส่วนของสมหญิงคนสวยหญิงนะครับ เบอร์โทรอะไรต่างๆ ถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับ ในการแก้ไขสคริปต์หรือว่าการทำงานของเว็บแอปไปทีละส่วนนะครับ ถ้าต้องการนะครับให้ฟอร์มสวยครับ เราจะต้องไปเรียนรู้เรื่องโค้ดสีของนะครับ Bootstrap ด้วยนะครับ เช่นนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Bootstrap ครับ แล้วหรือไม่ก็คำว่า Bootstrap Color ก็ได้ครับ จากนั้นเข้าไปที่ Color ของ Bootstrap ครับ เขาจะแสดงตัวอย่างสีครับว่าเราต้องการสีอะไรจะใช้คำสั่งไหนครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ชื่อว่า primary ครับ สีเทาเนี่ยนะครับ ชื่อว่า secondary นะครับ สีเขียว success สีแดง danger ครับ background นะครับ สีส้มนะครับ warning ครับ info อย่างเงี้ยนะครับ เราอยากได้สีอะไรเราก็เอาชื่อนั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการนะครับ ให้นะครับพื้นหลังตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่สีขาวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรทำอย่างไรนะครับ เราก็นะครับมาคำสั่งใช้คำสั่งนี้ก็ได้ เช่นผมอยากได้ไม่ต้องเอาจุดมาครับ bg-warning Ctrl C มานะครับ เสร็จแล้วเราไปแก้ไขสคริปต์เราตรงไหนครับ สคริปต์ในไฟล์ index ของเรานะครับผมใช้การ์ดใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ card border primary ครับ เสร็จแล้วนะครับ card header นะครับ bg primary ครับ bg primary ครับทำให้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ bg เป็นสีอื่นนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ผมจะ Ctrl V ลงไปนะครับ เป็น bg warning ครับ กดบันทึกครับ เสร็จแล้วลอง refresh ดูครับ มันก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีส้มแบบนี้ครับ หรือนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ให้หัวเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัว card body บรรทัดที่ 27 ครับ card body ครับ เคาะวรรคที่ 1 Ctrl V ลงไป เราจะให้พื้นหลังของการ์ดเป็นสีส้มนะครับ เราก็ระบุว่าเป็น BG warning กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็ลอง refresh ดูครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้พื้นหลังเป็นสีส้มครับ หรือปุ่มก็เช่นเดียวกันครับ เราอยากให้ปุ่มเป็นสีอะไรครับ เราก็ไประบุครับในส่วนของ button ครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบรรทัดที่ 68 นะครับ btn นะครับ เห็นไหมครับ btn primary ครับ ถ้าเราเปลี่ยนจาก btn primary ครับเป็นสีอื่นครับ อย่างเช่นครับ เป็นสีที่ชื่อว่า info ครับ เราก็ทำมาเปลี่ยนชื่อครับจากคำว่า primary ตรงนี้เป็น info ครับ สีของปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามครับสีของ info นะครับ ลอง refresh ดูครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถกำหนดส่วนต่างๆครับ โดยการเรียนรู้ในส่วนของ Bootstrap นะครับ แล้วก็นะครับการวางโค้ดนะครับให้ทำงานตามต่างๆ ส่วนที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราเรียนรู้นะครับคลิปนี้จบนะครับ เราก็จะเข้าใจการทำงานของเว็บแอป แล้วก็การกำหนดส่วนต่างๆนะครับในการทำงาน เพื่อให้บันทึกข้อมูลลงชีตตามที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ครับคงจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังศึกษาการทำงานของเว็บแอปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ